ใส่
ไม่มีปลาดุกมากินเนาะ
โอ้คือลอยคือส่งใหญ่กระเดือ
รับลูก
โอ้ยคือเขาหญ้าแต่เนาะ
หนองลูก
โอ้ใหญ่จริง
เอาแม่เอ็มเอกเอาแม่ โดดฮับโดดฮับ
ว้าตัวใหญ่
ยกยกยกโอ้ย
อ่า
ถึงมาเถียมาเถียเยินข้างข้าง
แต่วันนี้ตกได้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
อื้อหือปลาหมึก
เอามาอีก
ย้อนแล้วพูนซ้ายย้อนแดบแซบแล้วพูนมันต่อตึ๊ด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 อยู่
อย่างที่ได้
มันอยู่แล้ว ออกบ่ โชว์ว่าเขียว ดูก่อน
ตัวนี้แหละตัวมันดึงเวทบักดอน
อืม อืมกินก่อน
โอ้บ่เองตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้ยังไง
ไปวะครับ
เยินขายปลากระสังเยิน
โอ้ยกดจนที
เอาขึ้นมาเถอะ
เอาดีแล้วเอาขึ้นมาพี่แล้วนะ
แตก
<laughs> มาซุ่มเสียง
เงียบๆนะ
เอา
โอ้
อืม
เด้อควรไหนกันไหนตัวใหญ่